อาหารประจำชาติของอเมริกันก็คือแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะนี่ค่ะเราก็เลยตามมากินอีกที่นึงนะคะ ก็คือชื่อว่า Dick ค่ะ ที่นี่นะคะมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเป็น instant hamburger คือเขาไม่มีร้านให้นั่ง มีร้านไม่ให้นั่งนะคะเขาจะให้เรายืนซื้อแบบนี้เนี่ยค่ะต่อเข้าคิวแบบนี้ แล้วก็สั่งเขาว่าไปกินที่ไหนก็ไปกินนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> ร้านนี้เป็นไงบ้างคะ มีชื่อเสียง
ร้านนี้ชื่อเสียงดังไปทั่วอเมริกา
โอ้
ชื่อร้านเด็ก อร่อยมาก
โอ้ย
คนก็แล้วกัน
ใช่ นี่ขนาดนี้จะเที่ยงคืนแล้วนะ
จะเที่ยงแล้วใช่
จะเที่ยงแล้ว จะเที่ยงคืนแล้ว คือเขาเปิดตลอดนะคะ
เปิดตลอด
ที่นี่เขามีเมนูคือมีไอศครีม shake นะคะ เป็นประจำชาติอเมริกันเลยนะคะมิลเชค อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นเฟรนช์ฟราย พอสั่งปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะไปหยิบมาให้เราเลยค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะทำเสร็จไว้เตรียมแล้วค่ะ เราสั่งเขาก็ ใส่ถุงมาให้เราเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ โอ้
Hi, can I get a deluxe one?